ปี 2026 มาถึงพร้อมกับการเปิดตัวรถยนต์ซีดานยอดนิยมที่หลายคนรอคอย Honda Civic รุ่นใหม่ล่าสุดที่ยังคงเอกลักษณ์ความสปอร์ตทันสมัยและเทคโนโลยีที่พัฒนาไปอีกขั้น Civic 2026 เป็นการต่อยอดจากรุ่นก่อนที่ได้รับความนิยมทั่วโลกทั้งด้านดีไซน์และสมรรถนะ แต่ครั้งนี้ Honda ได้ยกระดับขึ้นทั้งภายนอกภายในและระบบขับเคลื่อนเพื่อรองรับอนาคตขององค์การขับขี่ที่สะดวกสบายและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Civic 2026 ถูกออกแบบให้โฉบเฉี่ยวและมีเส้นสายที่ทันสมัยยิ่งขึ้น กระจังหน้าถูกปรับให้แคบลงพร้อมไฟหน้า LED แบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกดุดันและล้ำสมัยกันชนหน้ามีช่องดักลมขนาดใหญ่เสริมความสปอร์ตพร้อมไฟตัดหมอกดีไซน์เรียบหรู ด้านข้างตัวถังถูกออกแบบให้มีเส้นคมชัดวิ่งจากด้านหน้าสู่ด้านท้ายเพิ่มความปราดเปรียวล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลวดลายใหม่ช่วยเสริมบุคลิกให้ดูพรีเมียมยิ่งขึ้น ส่วนด้านท้าย Civic 2026 มาพร้อมไฟท้าย LED ทรงเรียวยาวเชื่อมต่อกันคล้ายสปอร์ตคูเป้และสปอยเลอร์เล็กที่ฝากระโปรงท้ายช่วยเพิ่มความลงตัวในทุกมุมมอง ห้องโดยสารภายใน Honda Civic 2026 ถูกพัฒนาภายใต้แนวคิดความกว้างขวางและความหรูหรา วัสดุภายในเลือกใช้คุณภาพสูงแผงคอนโซลดีไซน์เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยฟังก์ชัน หน้าจอ Infotainment ขนาด 12 นิ้วแบบสัมผัสรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเครื่องเสียงพรีเมียมพร้อมลำโพงรอบทิศทางทำให้การเดินทางสนุกยิ่งขึ้น เบาะนั่งหุ้มหนังแท้ปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและฟังก์ชันบันทึกตำแหน่ง เพิ่มความสะดวกสบายสำหรับผู้ขับและผู้โดยสารตอนหน้า ส่วนเบาะหลังถูกออกแบบให้มีพื้นที่วางขากว้างขึ้น และยังสามารถพับแยกเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระในห้องท้ายรถ ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Civic 2026 มาพร้อม Honda Sensing รุ่นล่าสุดที่มีระบบช่วยขับขั้นสูงทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมฟังก์ชันหยุดและออกตัว ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนและช่วยเบรกเมื่อมีความเสี่ยงชนด้านหน้า ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนการจราจรขณะถอยหลังและกล้องมองรอบคันแบบ 360 องศาที่ช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจมากขึ้นในทุกสถานการณ์ อีกทั้งยังมีระบบจอดอัตโนมัติที่ช่วยทำให้การจอดรถในพื้นที่แคบกลายเป็นเรื่องง่าย สมรรถนะของ Honda Civic 2026 ถือว่าเป็นจุดเด่นสำคัญรุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร VTEC Turbo ที่ถูกปรับปรุงใหม่ให้กำลังสูงสุดกว่า 190 แรงม้าและแรงบิดสูงสุดที่ตอบสนองได้ทันใจ ระบบเกียร์ CVT ที่ปรับจูนให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นยิ่งขึ้น พร้อมโหมดการขับขี่ 3 รูปแบบ คือ Eco Normal และ Sport เพื่อรองรับสไตล์การขับขี่ที่แตกต่าง นอกจากนี้ยังมีรุ่นไฮบริด AF ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมกว่า 200 แรงม้า และประหยัดน้ำมันได้อย่างน่าประทับใจ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการทั้งพละกำลังและความคุ้มค่าในการใช้งานประจำวัน ระบบช่วงล่างของ Civic 2026 ถูกปรับปรุงให้ซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีกว่ารุ่นเดิมแต่ยังคงการควบคุมที่เฉียบคม พวงมาลัยไฟฟ้ามีการตอบสนองแม่นยำช่วยให้ผู้ขับมั่นใจในทุกโค้ง การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารได้รับการปรับปรุงใหม่ด้วยการเสริมฉนวนกันเสียงรอบคันทำให้การเดินทางเงียบและสบายมากขึ้น Civic รุ่นใหม่นี้ยังคงเน้นความเป็นรถซีดานที่ขับสนุกแต่ก็ให้ความสะดวกสบายสำหรับครอบครัว ในด้านเทคโนโลยีอัจฉริยะ Civic 2026 มาพร้อมระบบ Honda Connect ที่สามารถเชื่อมต่อรถกับสมาร์ทโฟนเพื่อควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้เช่นการสตาร์ทรถจากระยะไกลการตรวจสอบสถานะน้ำมัน การค้นหาตำแหน่งรถและระบบแจ้งเตือนต่างๆ แบบเรียลไทม์นอกจากนี้ยังมีการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA เพื่อให้รถของคุณมีระบบใหม่ๆ ตลอดเวลาโดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการบ่อยๆ Honda Civic รุ่นใหม่นี้ยังตอบโจทย์ในด้านสิ่งแวดล้อมด้วยการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนและการใช้เชื้อเพลิงที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ถือเป็นก้าวสำคัญของ Honda ที่ต้องการผลักดันตลาดรถยนต์ซีดานเข้าสู่ยุคใหม่ที่เน้นความยั่งยืน Civic 2026 ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์ที่สวยงามและทรงพลัง แต่ยังสะท้อนถึงทิศทางอนาคตของอุตสาหกรรมยานยนต์ หากมองในแง่ความคุ้มค่า Honda Civic 2026 ยังคงเป็นหนึ่งในรถซีดานที่ให้ฟังก์ชันครบครันในราคาที่จับต้องได้เมื่อเทียบกับคู่แข่งในเซกเมนต์เดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านดีไซน์ที่สวยงามสมบูรณ์แบบ สมรรถนะการขับขี่ที่สนุกระบบความปลอดภัยที่จัดเต็มเทคโนโลยีเชื่อมต่อที่ทันสมัยและความสะดวกสบายที่เหนือกว่าการเลือก Civic 2026 ถือเป็นการลงทุนที่ตอบโจทย์ทั้งสำหรับคนรุ่นใหม่และผู้ที่ต้องการรถยนต์สำหรับครอบครัว สรุปแล้ว Honda Civic 2026 เป็นการพัฒนาที่ก้าวกระโดดจากรุ่นก่อน ดีไซน์ภายนอกสวยงามทันสมัยภายในกว้างขวางและหรูหราเทคโนโลยีความปลอดภัยและความสะดวกสบายครบถ้วน สมรรถนะเครื่องยนต์และระบบไฮบริดที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง รวมถึงเทคโนโลยีการเชื่อมต่อที่ช่วยให้การใช้รถง่ายขึ้นและปลอดภัยยิ่งกว่าเดิม จึงไม่น่าแปลกใจที่ Honda Civic ยังคงเป็นรถยนต์ที่ครองใจผู้ใช้ทั่วโลก หากคุณกำลังมองหารถยนต์ซีดานที่ลงตัวในทุกด้าน Honda Civic 2026 คือตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดทั้งความสวยความแรงความปลอดภัยและความคุ้มค่ารวมอยู่ในหนึ่งเดียว อย่าลืมกดติดตามช่อง Thailand Auto News Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดและข้อมูลอัปเดตในวงการยานยนต์